สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับบอสซัมอีกแล้วนะจ๊ะ
เย้
อันยอง
อุ้ย อันยอง
เรายังอยู่กับ Queendom สอง
อือหือ
กันอีกเช่นเคย
กับการแข่งขันรอบที่สองกับโจทย์ อะไรนะ cover song
ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายแล้วอีกสามวงสุดท้ายใช่ไหม
วีก่อนแล้วก็ได้ react ไปสามวงแรกเนาะใครที่ยังไม่ดูก็กดตรงนี้เลยนะจ๊ะอ่ะวงแรกของ week นี้นั่นก็คือ วงมักเน่ของเรา
ก็คือ น้องสาว Kep1er
ใช่ Kep1er ซึ่งได้แลกเพลงกับ พี่สาวพี่สาวกล้าพี่สาว Brave Girls นั่นเองอ่าฮะ
ใช่ ซึ่งชีเอาเพลง Pool Party มา
Pool Party มา
และแอบเห็นคำว่า Rollin อยู่
ใช่ คิดว่าน่าจะมี Rollin ผสมนิดนึงแหละ
เออ น่าจะมารีมิกซ์นิดหน่อย
Rollin Right Now นะ เออ
อืมฮึ
แอบแปลกใจเหมือนกันนะที่ Kep1er เอาเพลงนี้มา ตอนแรกคิดว่าจะเอาเพลงอื่นของ Brave Girls มาแต่ก็
เนาะ เออ
ซึ่งก็คือเป็น side track ของอัลบั้มชิมาบารัมนั่นเอง
ใช่
แต่แต่ก็เข้าใจนะที่ที่เลือกเพลงนี้มาเพราะว่า อาจจะด้วย ลุคเพลงก่อนๆของ Brave Girl มันค่อนข้างที่จะเซ็กซี่นิดนึง ซึ่งในวง
เออ
Kep1er ก็ยังมียังมีเด็กๆอยู่
สาวๆอาจจะยังไม่ถึงเออ
ยังมีเด็กๆอยู่อะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ ขอนิดนึงเนาะเอออะไรจุดนี้ก็เข้าใจได้
อืม
แต่ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาเพลงอะไรมาแล้วล่ะ หรือว่าจะเอาอย่างอย่าง We Ride มาอย่างเงี้ย
เออ
ก็ก็ดูเป็นเพลงเพลงฟังมากกว่าจะเอามาทำเป็นเพลงเต้นอะไรเงี้ย
เออแต่ถ้าเอามารีมิกแบบดีๆก็อาจจะ
ถ้าเพลง อืม
ก็อาจจะเป็นเพลงเต้นได้ เพลง Be Life ก็ดี แต่
อืม
feel Pool Party มันอาจจะดีกว่าก็ได้อ่ะเราต้องไปดูกันแล้วล่ะ
อืมอืม คือชื่อว่าปาร์ตี้เนาะมันก็น่าจะจอยนิดนึง
เออ
เอออะไรอย่างงี้
อ่ะเราไปดูกันดีกว่านะ อย่าให้เสียเวลา
ถ้าพร้อมแล้ว let's go ฮะ โอ้ ดอกไม้เหรอ
เออนางเปิดมาดอกไม้
อุ๊ย feel เจ้าหญิงนะ
เออชิ ชีจะ feel การละครอีกหรือเปล่าเนี่ยโอ้
โอ้ เหมือนแบบ
เหมือนอลิส
เหรอ แต่ชุดแบบซินเดอเรลล่านะ
อลิสใน หรอ ชุดเหมือนอลิสอินวันเดอร์แลนด์
ก็เป็น องค์หญิงอ่ะอู้ เดินแล้วแบบดอกไม้บานเป็นอันนี้หรือเปล่า
เออ
อะไรนะ อู้ อุ้ยเป็นชุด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 
เฮ้ยเปลี่ยนชุด เร็วอยู่นะ
เออ mirror mirror เป็นนางอควาเรียมเหรอ โอ้ ชุดแบบเบลน่ารักน่ารักนะ
เป็นคอนเซปต์
แต่แอบงงมุมกล้องหน่อยนะตอนเนี้ย
สดใสไง เออ เฮ้ยแต่ เพลงดีอ่ะ
เออ feel good ดีนะ
เออ อู้
สดใสเวอร์
เป็นนาง mermaid เหรอ เออ
อู้ เอ้า
เอ้า
อันนี้คือเพลงจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเอามารีมิกกัน
เอามาผสมกันแน่ๆอะฉันว่า
เออเก๋นะ
ก็คือเอาท่อนฮุกของโรลินมา
อู้อู้อู้
แล้วก็คือกลับไปเพลง Pool Party อย่างนี้เหรอ
อืม
อุ้ยแต่ดีนะ
ชอบความแบบปะการัง ใต้น้ำ เป็นนางเงือกหรือเปล่า
เออ
mermaid ปะ
โอ้โห้
อู ชีแซบนะ
เออ
อู้ ได้ยันเลิศนะ
เออ กระโดดลงไปข้างหลังเลย โอ
อุ้ยเขามีลูกเล่น้นะ
โอ้ เขามีของเล่นอยู่นะ
เออ อู้ ชอบคอนเซปต์นะ
เออ
ดูเขากับ Kep1er ดี
นี่ว่าชีมิก รีมิกแบบ
อู้อู้อู้
เข้ากับตัววงเวอร์
ชุดชายยอนเหมือนนี่เหมือนกันนะแบบเสื้อเชียร์จุฬาเหมือนกันนะ
โอ
อู้้ อู้ เออเอาดีเอาดี เขามีเสาให้โหนนะ
เออ
เออ ปุ๊บชอบแสงฟองน้ำ โอ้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  อู้ อู้ ดีนะโอ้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 
โอ้ โอ้ โอ
โอ้
้
yes โอเค
ชีเสื้อถิงกินไปละหนึ่ง
เออ
แต่ก็คือ
ชีจอยนะ
แอบงงอยู่นะ
ชีงงชีจอยอยู่นะ อู
อู้
้ ความพลุเอย
เออ
โอ้โอ้ใครอ่ะ
เมื่อกี้
โอ้ยโอ้ย
ดายอนดายอนลง
โอ้แต่ไม่ได้ตกไปใช่ปะ
ไม่รู้ อุ้ยสวยมากเสื้อถิงสวยเวอร์
สวยมากสวยมากเหมือนเสื้อเชียร์ปะแบบเชียร์กีฬาปะ
<laughs>
เออ
จบไปแล้วทุกคนกับ Pool Party ของ
พูปาร์ตี้
เวอร์ชัน Kep1er
ก็คือมีความแบบว่าผสมผสานกับ Pool Party กับ Rollin นิดๆเออ
เออ
มีความเอา Rollin มาใส่ในท่อนฮุกนิดนึงอะไรอย่างงี้
ใช
เก๋ไก๋
่ อ่ะเรามาพูดกันทีละเรื่องเลยดีกว่า พูดถึงเรื่องเพลงก่อน
อือฮึ
ส่วนตัวฉันว่าเขารีมิกมามาดีมาก ส่วนตัวนี้ชอบนะ
รู้สึก อือฮึอือฮึ
คือมันรู้สึกเป็น feel ของ Kep1er มาก คือตอนฟังครั้งแรกรู้สึกเหมือน เฮ้ย มันไม่ใช่เพลงของ Brave Girls อะ
Brave Girls ดูดูเข้ากับ Kep1er ดีคือแบบดูสดใสน่ารัก่แต่แต่นี่ว่ายังมีแบบบางจุดที่แบบงงๆนิดนึง
ใช เออ มันไม่ continue กันใช่ไหม
อย่างอย่างตอนแบบเบรกแดนเนี่ยกำลังมาดีไม่คือกำลังมาดีนะพอจบเบรกแดนปุ๊บ
เออ แล้วก็มาสดใสก็อ้า
มันมาเออมันมาแบบมันมาอ่ะหลุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะพุ่งแต่ว่ามันมันลงไปอ่ะเออคือ
เออนี่ว่ามัน
mood กำลังมาเลยแล้วรู้สึกว่ามันมันตัดไปนิดนึงเมื่อกี้
เออมันกำลังแบบขึ้นขึ้นเลยเนาะ แต่ฉันอาจจะติดตรงนี้หนึ่งตอนท่อนฮุกมัน มัน มันซ้ำแล้วมันแอบ แอบเหนื่อยไปนิดนึง มีความแอบคล้ายของ LOONA มันเป็นแบบการละครบรอดเวย์อะไรแบบนี้คล้ายๆกัน
อืมอืมใช่ใช่มีความ
เออ
มีความแบบการแสดงเออมีความการแสดงเออ
การแสดงเหมือนกัน เออ
มีแบบเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดนะแต่ชีก็มีลูกเล่นนะ
อืม ใช่ใช่
ถือว่าทำการบ้านมาดีเหมือนกัน
อ่ะมาพูดถึงเรื่องท่าเต้น performance ของ Kep1er ส่วนตัวรู้สึกว่ามันมันยังไม่ค่อยมีซีนจำอะไรเท่าไหร่ อาจจะเพราะมันเป็นการแสดงการละครมันแบบพุบพับรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อือหืออือหือ
เออ ก็คืออาจจะยังไม่เห็น แต่มีซีซีนที่จำได้เลยก็คือซีนเซียวถิง
ที่
ตีลังกาหนึ่ง
โอ้โห หมุนหนึ่งตีลังกาหนึ่งอันนั้นคือแบบคือเลิศมากคือจึ้งมากแต่แอบเห็นมีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เออ เออ
ไดยอน
ก็คือดายอน
ก็คือเหมือนจะตกจะตกเวทีปะใช่ปะคือไม่เห็นว่ามันตกหรือไม่ตกอ่ะ
ก็จะตกไปเลย
แต่น้องก็ยังอยู่ในเวทีนะ
ตกเลย ก็คือสไลด์มาได้ไง เออ
ไม่รู้ว่าเจ็บน่าจะเจ็บอยู่นะสงสารน่ะ
ก็คือสปิริตเวอร์
เออแต่ The show must go on เนาะแต่ฉันคงแบบหัวเสียแน่ๆเลยอ่ะ
ก็คือมันจะจบเพลงแล้วอะก็คือเหลือแค่
เออมันจะจบเพลงแล้วอะคือแบบ
ก็คือเหลือไป
อื
ending ท่อนปิด
ม
แต่ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรกับโชว์มาก
อืมก็ไม่ได้ทำให้โชว์แบบดูสะดุดไปเลย
พังในส่วนของ costume เป็นยังไง ก็คือสีสันสดใสชมพูมาเลย
costume มา ชมพูพริ้งมาเลยก็มันก็ดูตัดกับ background ข้างหลังที่เป็นแบบทะเลนะ
อ่ะภาพรวมของ Pool Party Rolling Right Now ของน้องสาว
อืม
Kep1er เป็นยังไง
ดูสดใสดูน่ารัก
ส่วนรู้สึกว่าชอบ
ดูดูเข้ากับ Kep1er เออเพราะว่าเพราะว่าเพลง
เออมันเข้ากับเคปเลอร์
Origi ดูจะเป็นแบบ feel retro หน่อยๆดูโตหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่พอเป็น Kep1er พอมาทำก็รู้สึกว่าเป็นในตัวใน
เออ อืม
way ของตัวเองอืมทำออกมาได้ดีจริงๆตอนเบรกแดนแอบเห็นแบบฮิคารุแบบฉีกขาด้วยนะหนึ่งกลุ่มอยู่ข้าง
เลยเหรอ ก็คือฉันมัวแต่โฟกัสแบบเสื้อถิง
ๆตรงกลางข้างๆเขาก็ทำกิจกรรมกันอยู่นะเธอเธอลองดูดี
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะมีคลิปที่เป็นแบบรวมผลคะแนนเนาะสำหรับวีคนี้
ๆอ่า ฮะ ใช่ ใช
เออ่ว่าเออแต่ละวงเนี่ยจะได้ คะแนนเท่าไหร่สำหรับพวกเราสองคน
สำหรับพวกเราสองคนที่ไม่เหมือนกันด้วย
เออ ใช่
ใช่ก็อย่าลืมอย่าลืมไปดูอีกคลิปนะ
อ่ะต้องไปดูกันทุกคนอย่าลืม เออ อย่าลืมดู
เออ
และนี่ก็คือการจัดอันดับของเราสองคนในการแข่งขันรอบนี้สูสีกันเวอร์
ใครอยากรู้ว่าเราให้วงไหนคะแนนเท่าไหร่ วงไหนเป็น queen ตัวแม่ ไปดูคลิปนี้กันเลยนะจ๊ะ มาเมาท์มอยกันว่าทุกคนเรียงลำดับเหมือนกันหรือเปล่า
ไปดูกันเลย